เดี๋ยวตอนนี้เราเอาจุดต่อที่ขึ้นรถเลยแม่มองกำลังมองพวกเราอยู่นะเอาจุดต่อที่ขึ้นรถเนี่ยนะว่าขึ้นรถได้ยังไงแล้วว่าขึ้นรถได้ขึ้นรถที่ไหน
ทหารแกะทหารกล้า
หน่วยรบพิเศษ ดูแล้ว ขึ้นมาเจอกระเป๋าไปไม่ได้แล้วนี้เอา เออ หน่วย
โอ้เหนื่อย
หน่วยรบพิเศษกันมา
เหนื่อยมากครับผมทุกคน
มึงขึ้นมาทำไม จับ
ถึงได้มาทำงานที่นี่
ไปจับพนักงานกันมาสัมภาษณ์อยู่แล้ว จับพนักงานกันมาสัมภาษณ์แล้ว
เจ้า เออ
ไอ้ต้องให้กูช่องมึงก็ต้องให้กูสัมภาษณ์มึงไง ก็สัมภาษณ์มีเก้าอี้โซฟา
อ่ะ
ให้นั่งดีๆนะ
เดี๋ยวผัดกันหมุนซ้ายหมุนขวาอ่ะ
ต้องท่องสคริปต์เนี่ยอย่างท่องมาอย่าง
ไม่ต้องเดี๋ยวข้าจะถามสดๆเลยว่าใช่
ทำบงทำบัวไว้แล้วครับผมสุดท้าย
เอ้ยไม่ใช่อย่าเพิ่งเล่าขึ้นชีวิตตอนนี้ข้าจะเอาชีวิตเอง
นะ มา เหรอ
เองต้องเล่าชีวิตเองก่อน
ฮะอ่ะเขาเอาอะไรมาให้
ตอนนี้ช่างใหญ่ก็มาอีกแล้ว
เอามาทำอะไร ตัดทิ้งเลย
ผมกำลังสัมภาษณ์อยู่นะลุงกร
เดดดง เอาอยู่ว่ายูเนียนไม่เอา
ลุงกรเข้ามาอย่างนี้ไม่ได้นี่มันรายการทีวีนะ
อ้าวผิดแล้ว
ลุงกรไม่ได้นะ
บันไดขึ้นมาก่อนเอา
ไม่ไม่อยู่นั่นเลยเดี๋ยวข้าจะปีนไป
มึงขึ้นได้เหรอ
ขึ้นได้อยู่
เอาอีกแล้วหาเรื่องหาราวแล้วพี่น้อง เอา
ทหารแกะทหารกล้า
หน่วยรบพิเศษ ดูแล้ว ขึ้นมาเจอกระเป๋าไปไม่ได้แล้วนี้เอา เออ หน่วย
โอ้เหนื่อย
หน่วยรบพิเศษกันมา
เหนื่อยมากครับผมทุกคน
มึงขึ้นมาทำไม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักกันทุกคนกันด้วยผมทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ทำงานเรานะครับผม เรากำลังทำอะไรกันอยู่วะ
มาดูถังน้ำประปา
อะไรดีเนาะ เอ้ยเฮ้ยเรายังไม่ได้สัมภาษณ์เรื่องที่มาของเราเลยนะเว้ย
น่ะ
ว่าเรามาได้ไงมาทำงานที่นี่ได้ยังไงนะครับทุกคน
ให้ ให้กูไปสัมภาษณ์ไหมล่ะ
เออใช่ป่ะ
<coughs> ไม่เดี๋ยวกูเป็นผู้สัมภาษณ์
เรายังไม่ได้สัมภาษณ์เลยนะ
ให้กูเป็นพิธีกรกับไอ้ที่ก็ได้
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าวันไหนรอบหน้าเดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่าพวกเราได้มาทำงานที่นี่ยังไงได้
เออว่ะ อ่า
แล้วก็ได้มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงนะครับเดี๋ยวไม่ได้
เออ เออเฮ้ยมึงจะเอาไปไหนกูลงไม่ได้น่ะ
ไม่ใช่
เออน่าจะเอาไปตั้งนาน อ๋อ
เดี๋ยว เดี๋ยววันวันไหนดีเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงวันไหนดี
เดี๋ยว ต้องเป็นวันเสาร์อาทิตย์เหรอถึงจะได้
โอเคใช่
หรือหรือเองจะนอนวันเสาร์อาทิตย์ก็น่าก็เป็นคืนวันเสาร์นะ
เออ
คืนวันเสาร์ได้
ก็เอาคร่าวๆก่อนเดี๋ยววันนี้เราเอาคร่าว
ก็ตั้งกล้องสัมภาษณ์กันเหมือนรายการทีวีไง
ๆเราอะไรเดี๋ยวเขาอ่ะวันนี้เอาคร่าวๆก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะคุยกันคร่าวๆก่อนนะครับ ถามว่าโอมมาทำงานที่นี่ได้ยังไงแล้วก็เข้ามายังได้ยังไงที่มามายังไงได้
จับ
ถึงได้มาทำงานที่นี่
ไปจับพนักงานกันมาสัมภาษณ์อยู่แล้ว จับพนักงานกันมาสัมภาษณ์แล้ว
เจ้า เออ
ไอ้ต้องให้กูช่องมึงก็ต้องให้กูสัมภาษณ์มึงไง เออกูสัมภาษณ์มึงไงก็ไปลงช่องมึงไว้ได้ เดี๋ยวสัมภาษณ์ให้
ตรงนี้มันไม่ค่อยชัดหรอ
นะ มันย้อนแสง
อืม
ก็ อืมย้อนแสงมา
เอ้ยเหี้ยกับตก อ่ะเอ็งไปเรื่องเร็วนั้นดิ
นั่งตรงไหน
เดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์แบงค์สว่างโสดานะว่าเขามาทำงานได้ยังไงนะผมทุกคนวันนี้
มึงจะเอาตรงนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวสัมภาษณ์คุณโอมก่อนนะครับมา
มึงจะมึงอย่าสัมภาษณ์ตรงนี้เหรอไม่มีเก้าอี้ให้นั่งแบบดีๆแบบ
ไม่มีอะไรเลย
ผู้ได้ผู้ดีแบบ
คือคือว่าไม่มีอะไรเลยนะผมทุกคนช่องเราไม่มีอะไรเลย
อย่าพูด ก็สัมภาษณ์มีเก้าอี้โซฟา
อ่ะ
ให้นั่งดีๆ
เดี๋ยวผัดกันหมุนซ้ายหมุนขวาอ่ะ
ต้องท่องสคริปต์เนี่ยยังท่องมายัง
ไม่ต้องเดี๋ยวข้าจะถามสดๆเลยว่าเองมา อันดับแรกคิดยังไงจะมาทำงานที่นี่อ่ะ
มาที่นี่ก็ที่นี่ก็เป็น
ความหวังของหมู่บ้านใช่ไหม
ข้อ เฮ้ยไม่ขนาดนั้น <laughs> ไม่ขนาด ไม่ขนาดนั้นก็บางบ้านไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่เหรอ
แต่ก็เอาเอาเอาแบบมีสาระนิดนึงก็
อืม
สาระแหน่นะครับก็ ชวนมา
อืม
ก็พ่อพ่อช่างเท่เป็นคน ไปถามให้ถามป๋าให้ป๋าก็เป็นพ่อของเจ๊แหละ
อืม
ผมเรียกป๋า
อืม
เป็นพ่อของเจ๊เจ้าของที่นี่แหละ
สุดท้ายขึ้นรถมาเลย
ก็ ก็จะเป็นนัดวันกันมาพอสมควรนะ
อืม
ข้าก็เล่นตัวพอสมควรอยู่นะน่าจะประมาณอุ้ยเป็นเดือนอ่ะกว่าจะได้มาก็ไปทำนู่นทำนี่กว่าจะได้มาก็เป็นเดือนถึงจะได้มามาที่นี่อ่ะมาก็มาเพราะเมียไง
ใช่ ก็คือว่าตอนแรกอะผมพวกผมไปกับสมิธไปดูกันรอบนึงแล้วเขาบอกว่ายังโอมไปซ่อมรถเฮ้ยใครวะเองหรือว่าพี่เท่วะที่บอกว่าไปซ่อมรถอยู่แล้วก็ยังไม่ได้มา
มาก็ ก็น่าจะเป็นข้าไม่มี
ใครวะที่ไปซ่อมรถไถในตัวเมือง
กูนี่แหละ ไม่มีมั้งรถไถมี
ไอ้ซ่อมรถอะไรวะ ไม่รู้ใครอะบอกว่าไปซ่อมรถอยู่ก็เลยไม่ได้มา
รถไถ มันมีมันมีมาหลายคนไงก็มีประมาณอีกสองคนหนึ่งก็เลยสับสนกันนะ
อืม
แต่ข้าไม่ได้เป็นข้าไปทำอะไรช่วงนั้นข้าทำช่วงนั้นทำอะไรทำทำไร่ทำนาปกติก็ทำ
อืม
ทำไร่ทำนาขนฟางขนฟาง
สุดท้ายก็ตกลงปรงใจกันมา
โอ้น่าจะได้ไปทำรถไถว่ะผ่า
เออ
ผ่าหางรถไถ
ก็เขาบอกอยู่ว่าไปทำรถไถก่อนแล้วก็ค่อยมา
เออ ผ่าเกียร์หางรถไถผ่าหางรถไถมาแล้วก็ขึ้นได้มาใช่จำได้ค่อยค่อยได้ขึ้นมา
อืม
มาก็มาเพราะมีเองไปทำงานที่อุบลแต่ก่อน
ใช่
เปิดสาขาหนึ่งที่อุบลก็ได้มาทำงานที่อุบล
อ่า นั่นแหละ
ก็ได้มาพร้อมกับวุฒิกับคุณสมิธเนาะ
ใช่ครับ
คุณสมิธตอนนี้ก็ไปทำบ้านอยู่
ขึ้นรถมาครับผมพอสมิธสมิธตอนนี้ยังไม่มานะครับสมิธอยู่ทำบ้านอยู่นะครับผมทุกคนตอนนี้
ไม่ได้โทรไปเล่นเลยเลย
เออ
คุณสมิธไปทำบ้านอยู่ครับผมบ้านเขายังสวยเลยเสาสิบหกต้นเหรอ
อืม
เขาทำ modern ทรง modern เขาทำเองทำบงทำบัวไปแล้วครับผมสุดท้าย
ใช่ เฮ้ยไม่ใช่อย่าเพิ่งเล่าคุณสมิธตอนนี้ข้าจะเอาชีวิตเอง
ฮะ เหรอ เหรอ
เองต้องเล่าชีวิตเองก่อน
ฮะอ่ะเขาอะไรมาให้
ตอนนี้ช่างใหญ่ก็มาอีกแล้ว
เอามาทำอะไรตัดทิ้งเลย เดี๋ยวเดี๋ยวดูมันรั่วไหม ไม่ไงรั่วนิดนึง
ไม่ไอ้รั่วตรงนี้มันไม่ใช่ประเด็นที่ที่จะปัญหาที่เราจะนี่คือ มันไม่ได้รั่วหยดยาวๆหรอก
เออมันติ๊กติ๊กติ๊กได้มันติ๊กติ๊ก
พอเราปั่นขึ้นมันจะรั่ว อ่าจะเอาหรือไม่เอาก็แล้วแต่
เอาเอาเอามันต้องทำเลย
เอานะ
ตอนนี้ผมกำลัง
เอานะ
มันต้องทำข้างล่างไง
สัมภาษณ์อยู่นะ
แล้วเราใช้ใช้ยูเนียนไหม
ตัวนี้กาวเรดดง
ผมกำลังสัมภาษณ์อยู่นะลุงกรณ์
เอาอยู่ยูเนียนไม่เอา
ลุงกรณ์เข้ามาอย่างนี้ไม่ได้นี่มันรายการทีวีนะ
อ้าวผิดแล้ว
ลุงกรณ์ไม่ได้นะ
ไปอะ ทีวีดิจิตอล
เออ
ทีวี ทีวีไดเรกหรือเปล่าไม่ใช่ทีวีดิจิตอลทีวีไดเรกเขาขายของ
อืม เดี๋ยวตอนนี้เราเอาจุดต่อที่ขึ้นรถเลยแม่มองกำลังมองพวกเราอยู่นะเอาจุดต่อที่ขึ้นรถเนี่ยนะว่าขึ้นรถได้ยังไงแล้วว่าขึ้นรถได้ขึ้นรถที่ไหน
อ๋อ
สุดท้ายตกลงยังไงถึงคิดจะมาเลยเอาจริงๆคิดจะมาคิดจะมาเดินทางมาสายนี้รู้สึกยังไงบ้างอ่ะ
อ๋อ ก็ได้มาขึ้นรถก็ขึ้นตรงที่หน้าบ้าน พ่อพ่อใช่พ่อพ่อเจ๊เออ
เทพ อ่าพ่อพี่พ่อพ่อพี่เอ
ตรงสถานีรถไฟหนองแวงบ้านหลังบ้านบ้านผมนั่นแหละก็ขึ้นมาก็ลูกพี่มาพอดีแกขับรถรถเอาผาดหนึ่งหนึ่งศูนย์พี่ยิ้มมาไง
อ่า อ๋อ เคยเอาผ่านด้วยนั่นแหละ
ก็ได้มาด้วยผมก็ได้นั่งข้างหลังมาด้วย
อืม
ก็มาคนเดียวนะโอ้ไม่ใช่ดิ น้องคนใหม่มาคนเดียวเพราะว่ามีเติ้ลมาก่อน
อืม
มาคนเดียวก็แล้วก็มามีเองมามีเองคุณสมิธแล้วก็ลูกพี่แล้วก็พี่ยิ้ม
อ๋อ สี่คนห้าคน
อืมมามาด้วยกันคันนั้น
อืม
ก็มาถึง มาถึงที่นี่ก็ ใหม่ใหม่ๆเอาใหม่ๆมันก็ยังกลัวๆอยู่แต่ที่จริงหมู่นี้ยังไม่มาเนาะหมู่นี้มาเพิ่งได้ประมาณปีหนึ่ง
อืม ใช่ใช่เพิ่งย้ายแต่แต่อันนี้ก่อนนะก็คือว่าตอนแรกตอนที่โอมย้ายมาโอมอยู่อู่เก่านะครับผมทุกคนอันนี้เราย้ายมาอู่ใหม่แล้วผมทุกคนตอนนั้นโอมอยู่ที่อู่เก่าตอนที่โอมเพิ่งเข้ามา
แต่ก่อนเพิ่งเราเพิ่งย้ายกันปีหนึ่งครับ อืม
นะครับผมทุกคน
ก็เพิ่งมาอู่นี้เพิ่งมาได้ปีหนึ่งเนาะถ้าเพิ่งมาได้ปีหนึ่งย้ายมาจากอู่เก่าก็มาอยู่ที่นี่
อ่าใช่ นั่นแหละ
ก็ก็มาอยู่ก็มานอนรวมกับไอ้เติ้ลไงอะไรไอ้เติ้ลไง
อืม
จะพูดเรื่องจะฟังเรื่องไอ้เติ้ลไหม
ก็คือไอ้เติ้ลก็จะจะเป็นคนทำงานอยู่ที่นี่เหมือนกันนะผมทุกคนแต่ได้ทำการออกไปแล้วนะผมทุกคนจะนอนอยู่ห้องด้วยกันกับยังโอมนะครับผมทุกคนมีที่นอนอะไรพร้อมหมดเลยแต่ตอนนี้ไอ้เติ้ลมันได้ออกไปแล้วก็เหลือยังโอมคนเดียวนะผมทุกคนก็เป็นคนครองห้องเลยครับผมทุกคนนี่ยังโอมจะพาใครเข้าห้องหรือว่า
เออ เดี๋ยวยังงงคนเดียว อ้าว
จะนั่งห้องอะไรยังไงก็สบายเลยครับผมทุกคนทุกคน
ทำไมถึงบ้าว่าพาใครเข้าห้องวะ <laughs> อย่างนั้นเหรอ ถ้าอยากเอาเอาตรงไหนเอาลองสัมภาษณ์มาดิ
แล้ว แล้วก็ จุดเปลี่ยนในชีวิตเลยอ่ะ
จุดเปลี่ยนเหรอเปลี่ยนเปลี่ยนจากบ้านนอกมามากรุงเทพเหรอ
อ่า
ถ้าอยู่บ้านนอกอยู่บ้านนอกผมก็ไปทำสวนผมก็รับจ้างตัดจงตัดหญ้าอะไรที่ก็ไปทำกับเอ่อที่
อืม เฮ้ยจุดเปลี่ยนในชีวิตมันคืออะไรวะ
โรงงานด้วยกัน เปลี่ยนก็คือเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมืออย่างนั้นเหรอ
เปลี่ยนไหมตอนนี้เปลี่ยนไหม
โอ้มันยังไม่เปลี่ยน <laughs> ถ้าถ้าถ้าจะ ถ้าจะเปลี่ยนจากจนเป็นรวยยังไม่เปลี่ยนบอกเลยนะ
เออว่าอย่างแค่ยังงงจุดเปลี่ยนชีวิต
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนชีวิตคือคือมีที่เปลี่ยนเปลี่ยนในชีวิตตอนนี้คือคือมี
เออ
มาจากบ้านมากรุงเทพงั้นแหละเออยังไม่มีเงินทองหาเหวอะไรหรอกดูดิ
อืม เออ
ทองคอก็ไม่มีใส่ครับผม ไม่มีอะไรเลย
นั่นแหละ
ได้ก็ทำงานเรื่อยๆเก็บตังค์ครับผม
อืม
ก็ไปก็ไปไปมั่วกัน ทาง YouTube มาแหละก็ไปหากล้องหาอะไรเหมือนเองอะไรเองเลยเป็นตัวชวน
อืม ไม่ใช่ตอนตอนแรกเรายังไม่ได้ทำ YouTube กันเลยนะ
อ่า
ตอนแรกเรายังไม่ได้ทำ
ตอนแรกก็อยากทำอยากทำเนี่ยก็
อืมนั่นแหละ
ด้วยความบ้านนอกเราก็ไม่รู้ไง
เราไม่รู้พวกเทคโนโลยี
ตั้งแต่สมัครยังสมัครไม่เป็นใช่ไหมสมัครยังสมัครไม่เป็นนะแต่ก่อนเนี่ยสมัครไม่เป็นเลยอู๊ดเป็นคนสมัครให้นะครับตากล้องเป็นคนสมัครให้นะ
ใช่ เรา เราไม่รู้เรื่องเทคโนโลยีว่ามันเป็นมายังไงบ้างนะครับผมทุกคน
เออ ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ยังยังสมัครแล้วยังสมัครไม่เป็นกันเลย
ใช่
สมัครที่ ในโทรศัพท์ก็จริงนะมันต้องไปเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปไงไอ้อู๊ดต้องไปทำอู๊ดเป็นคนทำให้
นั่นแหละ มันต้องมาไปอยู่เบื้องหลังหมดเลยนะผม
ช่องผมอู๊ดก็เป็นคนทำให้นะ อู๊ดเป็นคนสมัครให้
ยังไง
ผมทำไม่เป็นผมอยากทำเนี่ยมัน
แบงค์ สว่างโซดาเข้าไปกดไลค์กดติดตามกันด้วยครับผมทุกคน
เนี่ย เข้าไปดูครับผมก็มีอะไรเล็กๆน้อยๆช่องเล็กๆครับผมลงคลิปปีละครั้งนะครับ
ใช่
<laughs> ปีละครั้งก็พอแล้วอย่าไปเอาเยอะ
เราเรื่อยๆเรื่อยๆทุกคนเราไม่รีบเราก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะผมว่ายังไงก็มันก็เก็บเป็นความทรงจำเราได้นะครับเราจะย้อนกลับ
ได้
ย้อนเวลากลับมาดูเมื่อไหร่ก็ย้อนได้นะผมทุกคนว่ามันคือความทรงจำของเรานะผมทุกคน
ได้มันก็มีคล้ายๆว่าบางคนก็ชอบเก็บรูปใช่ไหม
อ่า
ผมผมก็มีคล้ายๆว่าผมเคยมี
เออ
เกี่ยวกับเด็กๆตาก็เคยถ่ายรูปตาไว้แต่ก่อน
นั่นแหละ
เราเป็นเด็กเรายังไม่มี memory ไง
อืม
เราไปยืม mem เพื่อนทีนี้เพื่อนเราไปทำหายผมก็เลยติดใจมาตั้งแต่นู้นเออกูถ้ากูมีตังค์กูก็คงอยากเก็บรูปตารูป
เออ นั่น มันเป็น story
ยายไว้เออเป็น story แล้วคนอื่นก็ชอบเก็บเป็นรูปใช่ไหมผมก็เลยอยากลองใหม่ๆผมก็เลยอยากลองเก็บใส่วิดีโอ
นั่นแหละ เออ ใช่
หนึ่งเลยวิดีโอคือเราถ่ายแล้วแม่งความจำมันเยอะครับพี่น้องครับผมต้องต้องหาที่ลง
น่า
เราก็เลยเอาไปลง
ใช่
YouTube แล้วก็ทำ
ไฟมันใหญ่หรือว่าไฟมันใหญ่
YouTube กันใช่ไฟล์มันใหญ่ ตอนนี้ผมถ่าย ห้าเค ผมก็ยังมีปัญหากับ ห้าเค อยู่ณวันนี้นะวันนี้เลยณวันนี้ยังมีปัญหาอยู่
อืม ก็ผมจะบอกว่ายังโอมได้ทำการออกกล้อง GoPro สิบเอ็ด ทุกคน GoPro รุ่นใหม่ใช้ไลท์มากกว่าเดิมครับผมทุกคนแล้วก็มันจะภาพอะไรจะ smooth ดีมากเข้าไปดูได้ครับผมที่แบงค์สว่างโซดาครับผมทุกคน
เออ แต่มันก็ยังไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่ากล้องมันดีทีนี้คอมก็ไม่พอใช่เรายังเรายังตั้งไม่เป็นเพราะว่า
เรายังไม่รู้จักระบบ อ่าทั้งโหมด
เพราะเพราะเรามาในในเรียนมาก็ไม่ไม่ตรงไม่ตรงสายก็ว่าอะไรเนาะเราก็มาดูคน
กองกองเก่งเก่ง
เออก็งองแกงไปก็ตั้งค่ายังไม่เป็นก็น่าว่าอะไรผมแล้วอย่างคือคนที่สอนใน
อ่านั่นแหละ
YouTube เป็นครูผมหมดนะผมบอกให้ผมดูเขาหมดนะ
เออ ก็คือว่าผมจะบอกให้ผมไม่ได้เนี่ยพวกเราศึกษาใน
เออ
YouTube กันทั้งนั้นเลยผม YouTube มีประโยชน์มากครับผมทุกคนผมบอกเลยครับ
อย่าบอกว่าเขาบอกว่าสอนผมหน่อยผมจริงผมผมผมไปดูใน YouTube หมดนะครับผม
อ่า
ผมสอนใครไม่ได้ผมยังไม่เก่งเลยผมก็เลยถ้าตัวไหนขนาดพี่เมียโปรผมยังไปดูเขาตัด
ใช่ อืม
มันออกยังไงผมก็มาเขียนใส่กระดาษไปครับผมโน้ตโน้ตใส่ไว้เออหนึ่งสองสามต้องไปเข้าอะไรเข้าตรงไหน
นั่นแหละ
export ตรงไหนก็ผมจะเขียนไม่หมดครับผมเพราะผมยังไม่ได้ครับผมเพราะ
อืม อ่านั่นแหละ
แต่ให้ผมสอนไงผมสอนไม่ได้จริงเพราะว่าผมก็ไปดูเขามาเหมือนกันไปดูดูหมดอ่ะบี้บงบี้บี้อะไรที่เขาสอนไง
จริง อืม ใช่
ไอ้อะไรแล้ว ปั้น YouTube ก็มีเสกสรรผมก็ดูหลายท่านอยู่ผมก็ดูอยู่ก็ผู้หญิงที่ทรงสวยๆผมก็ดูส่วนที่เขาสอนเขาสอนไปผมก็ดูแล้วก็พยายามเสพเยอะๆเสพเสพ
อืม นั่นแหละ น่ะ เสพเสพให้เมา
เสพแล้วก็เสพให้เมา เสพแล้วก็จะเอามาพัฒนาไปเรื่อยๆอยากใส่เอฟเฟกต์ไง
เออ ใช่เพราะก็ ก็คือว่ามันเป็นแนวทางของเราเราก็ต้องศึกษามาเราจะไปทางนี้เราก็ต้องศึกษาว่าคนอื่นเขาทำแบบไหนบ้างเราก็ไม่รู้เราก็ต้องดูเขาจริงๆครับผมทุกคน
อ่า ใช่ ใช่ครับเราก็เลยเน้นการดูดูแล้วก็
อืม
จำจำแล้วก็มาทำจำไม่หมด เขาบอกมีคนบอก ถ้าถ้าที่บ้านจะรู้นะอาจารย์สายทองแกจะบอกว่าจำไว้ดีกว่าจดนะครับผมถ้าจำไม่หมดก็จดไว้ดีกว่าจำครับผมผมก็เลยจดเอา
อืม นั่นแหละ
<laughs> ผมจำไม่ได้
มันธรรมดาแล้วผมก็
ก็
ผมเป็นคนที่ ลืมง่ายมากผมผมจำอะไรไม่ค่อยได้ใครบอกอะไรปุ๊บบางทีจำไม่ได้ทุกคนจริงๆวันสองวันก็ลืมแล้วผมอะ
ใช่
<laughs> ไม่เหลือนะ
ของตากล้องผมวันสองวันนะครับผมผมบอกเลยพูดตอนนี้หันหลังออกผมลืมแล้วตอนนี้ <laughs> ผมลืมเร็วมากผมเป็นคนที่ลืม
เออ นะครับผม อ่ะแล้วก็คือว่าตอนนี้เราถามมาถึงตรงไหนแล้วถึงเรื่องการขึ้นรถ อ่ะเข้ามาอยู่ในห้องแล้ว
อ่า
อ่ะตอนนี้ เข้ามาอยู่ในห้องแล้วแล้วก็เริ่มงานอ่ะตอนเริ่มงาน
เริ่มงานเหรอสถานที่ใหม่ๆช่างเคยเป็นช่างมาก็จริงนะครับผมแต่เคยเป็นก็ระดับหนึ่งครับผมก็ก็
อ๋อ อ่ะ
ใช่
เดี๋ยวอันนี้ผมจะบอกทุกคนกันนะว่ายังโอมเคยทำรถมาก่อนนะครับทุกคนเคยทำเกี่ยวกับช่างยนต์ช่างรถเรียนจบมาสูงมากนะผมทุกคน
ใช่ ก็ถือว่าปวส
อ่านั่นแหละก็
ปวสไม่สูงหรอก
เรื่องช่างอะไรโอมก็เคยทำมาแล้วผ่านมาแล้วทุกคนยังโอมก็เลยง่ายนะครับผมทุกคนในการที่เข้ามานะครับ
อ่าแต่ก็มาที่ใหม่ๆเคยเคยทำรถก็จริงเครื่องมือมันก็ใหม่ๆครับผมเทคโนโลยีลูกพี่เอามาก็ใหม่ๆ
อืม เพราะ
อย่างเช่นพวกบล็อกไฟฟงไฟฟ้าที่
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวบอกก่อนนะว่ารุ่นที่เราทำถือว่าเกี่ยวกับระบบไฟเยอะ
บ้านนอกเราไม่มีนะ อ่า ใช่ระบบไฟเยอะแล้วก็ถ้าเป็นบ้านนอกก็จะทำเป็นพวกแทรกเตอร์พวกไอ้
อืม
รถสิบล้อ
อ่า
ใหญ่ๆมันไม่ค่อยได้ เท่าไหร่ก็คือมันก็นานๆไม่รีบไม่ต้องรีบคือก็เรื่อยๆผมก็มีพี่พี่เลี้ยง
อืม อ๋อ
พี่เลี้ยงคอยบอกคอยอะไรไปด้วยก็ทำกับลูกพี่ใหญ่
ใช่
ก็คอยๆดูไปมันก็จะ มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอ่ะมาอีกเปลี่ยนที่ใหม่มันเครื่องมือมันก็จะใหม่ๆครับผม
อ่าจริง
เครื่องมือก็จะใหม่เราก็ต้องปรับตัวใหม่ๆเข้าให้มันได้กับเขาครับผมก็
อืม
อย่างอย่างเช่นเอาอุปกรณ์ก็เครื่องมือก็เป็นบล็อกไฟฟงไฟฟ้านี่มันไม่เคยมีครับบ้านนอก
ใช่
เขาไม่ค่อยใช้กันยังไม่ถึงยุคผมใช่
เทคโนโลยีมันมันไปแล้วมันไปไกล
ยุคผมยังไม่ถึงก็ทุกวันนี้ก็น่าจะถึงแล้วครับผม
ใช่
บล็อกก็แต่ก่อนก็แพงเนาะตัวหนึ่งเป็นหมื่นสองหมื่นมันเข้าไม่ถึง
โห ขนาดตอนนี้ก็ยังแพงอยู่
ตัวนี้ก็ยังแพงครับแบรนด์ดีๆนะครับผม
แต่เบนแต่แบรนด์ดีเราต้องยอมรับว่า
มันทน
ใช้ดีจริงๆมันทนใช่ปะล่ะ
ใช่มันทนใช่
มันก็สมกับราคาของเขาใช่ปะล่ะนั่นแหละ
สมใช่ ถ้าถ้ามีโอกาสดีผมจะถ่ายให้ดูว่าของดีมันทนยังไงนะครับผม
อืม
ที่อู่ที่ใช้กันแบบจุ่มน้ำมันน้ำมันใน
เออ
อ่ากาดเกิดลอกถลอกออกหมดมันยังใช้งานได้ดีนะครับผม
อืม
ก็เครื่องมือก็ใหม่ๆอะไรก็ใหม่ๆครับผมทุกอย่างใหม่ก็ต้องปรับตัวครับผม
ใช่นะครับผม
ก็ถามว่าเก่งไหมไม่ผมว่างานช่างมันไม่ไม่ได้เก่งครับผมไม่ไม่เหมือนงานลายครับผม
มันไปเรื่อยๆ
ใช่
เรียนรู้กันไป
งานช่างนี่เอาจริงผมบอกว่าคำว่าเก่งมันหาไม่ได้เพราะเทคโนโลยีรถยนต์มันก็มาใหม่ๆก็ต้องมา
บางคนไม่เก่งแต่มีเทคโนโลยีดี
ใช่
ก็ไปไกลแล้ว
ใช่รถยนต์ก็รถยนต์ก็ต้องทำใหม่ๆขึ้นมาจากเป็นเครื่องยนต์สันดาปก็กลายเป็นไฟฟ้าใช่ไหม
อืม
มาที่นี่ก็จะ service ตั้งแต่แบตเตอรี่อะแต่ก่อนก็ต้องมีน้ำมงน้ำมันอะไร service เนี่ยไล่แต่น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เดี๋ยวนี้ก็จะเหลือแต่น้ำมันเกียร์แล้วถ้าเป็น
อ่า
service นะ
อ่า
เทสลาก็น้ำมันเกียร์มีนะครับผมก็จะมีเป็นน้ำเฟืองน้ำมันเฟืองเนาะหล่อเลี้ยงเฟืองอ่ะแค่นั้นแหละอีกหน่อยก็น้ำมันก็จะน้อยลงไปครับผมก็เทคโนโลยีใหม่ๆช่าง
อืม นั่นแหละ
มันผมว่ามันไม่มีสิ้นสุดอะบอกว่าคำว่าเก่งอะยากผมบอกเลยเพราะว่ามันไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆเพราะว่าบริษัทเขาก็ต้องพัฒนามาเรื่อยๆทุกปีทุกปีปีนี้ก็เออต้องทำอย่างนี้ขึ้นมาให้ให้ประหยัดน้ำมันขึ้น
อืม
ทำอย่างงู้นอย่างนี้ขึ้นมาอีกเราก็ต้องไปศึกษาเรื่อยๆคำว่าเก่งไม่มีครับผม
นั่นแหละ เคคาเฮ้ยเขาทำอะไรวะ
เออ ไม่รู้ถ้าเป็น
เดี๋ยว เดี๋ยวประมาณนี้ก่อนทุกคน
ถ้า เออ
เดี๋ยว อี พี นี้ประมาณนี้ก่อนนะผมทุกคนเดี๋ยวผมมาสัมภาษณ์ยังโอมเพิ่มนะครับผมทุกคน
เออเอาแบบคร่าวๆไปก่อน
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามพวกเรากันด้วยนะผมทุกคนคร่าวๆอ่ะ
เอาเอาเอาแบบ
เดี๋ยวเองบอก ที่มา
เออ
อยู่บ้านอะไรอะไรอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวรอบหน้า
เอา
อี พี หน้ามาทำอีกรอบนึง
เอาเอาแบบคร่าวๆก่อนดีกว่าไหมเอาแบบเขาเอาวันนี้เอาเท่านี้ก่อน
เออ เอาเท่านี้ก่อน
ถ้าจะเอาแบบยาวๆลึกๆก่อนค่อยค่อยค่อยว่า
เดี๋ยวบอก ชื่อจังหวัดที่อยู่ว่าเองมาจากไหน
เอออ๋อผมก็เป็นผมก็ศรีสะเกษผมเป็นคนศรีสะเกษตั้งแต่กำเนิด
อืม
เกิดอยู่ที่กรุงเทพ
<laughs>
<laughs> เป็นตัวที่ศรีสะเกษนะครับผม
โอเคนั่นแหละทุกคนอีพีหน้านะผมทุกคนเดี๋ยวอีพี
เออก็จะประมาณนี้ ไปเจอกันใน อี พี หน้า
สองครับผมเจอกัน อีพีสองนะครับ
เออค่อยไปสัมภาษณ์ดีๆค่อยไปสัมภาษณ์ดีๆก็ระวังตัวด้วยจากกล้องระวังนะครับ
โอเคทุกคนลาก่อนก่อนแบงค์สองโซดาทุกคน
เออ ระวัง ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ติดตาม
เข้าไปกดไลค์กดตามกันด้วยผมทุกคน
บ๊ายบาย